สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถ แอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ Seven of Swords นะครับ สิบ ดาบ เอ้ยครับ สิบ เหรียญเนาะ ห้าไม้ โอ้ แล้วก็มี Three of Will นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายแถวบนเป็นไพ่ The Justice โอเค เท่าที่ดูนะครับสำหรับชาวมีนลัคนามีนช่วงเนี้ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกเพราะว่าอะไรครับ ตอนนี้ดาวราหูเนี่ยโคจรกุมลัคนาของชาวมีนอยู่ อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกที่ใช้ในเรื่องของภาวะอารมณ์อยู่พอสมควร คือมันมีไพ่ใบเนี้ยคือ Five of Wands เกิดขึ้น Five of Wands เนี่ยหมายถึงความคิดที่มีความแบบขัดแย้งกันความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยที่อาจจะดูเหมือนกับไม่สามารถที่จะไปในทางเดียวกันได้ในช่วงขณะหนึ่ง เพราะอะไร เพราะมันมีเงื่อนไขในลักษณะของ Seven of Swords เกิดขึ้น Seven of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของการที่ตัวของเขาเนี่ยอาจจะทำอะไรที่ยังไม่ค่อยชัดเจนกับตัวคุณ คำว่าไม่ชัดเจนไม่ได้แปลว่า third party เสมอไป บางคนอาจจะมี third party แหละ มันก็ไม่แปลก แต่ว่า คือน้ำหนักของไพ่เนี่ยให้ลักษณะของความไม่ชัดเจนโดยที่อาจจะดูเหมือนเขาอาจจะดู on on off off หรือว่าอาจจะดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยแบบให้ความสนใจกับตัวคุณเท่าที่ควรอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะดูเหมือนกับนิ่งเกินไป หรืออาจจะยังไม่ค่อยแบบมีในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ทำให้เราอาจจะดูเหมือนกับว่าความคิดของเขากับเราเลยไม่ค่อยตรงกันก็อาจจะเป็นไปได้แบบนี้นะครับแต่ว่าอยากให้ชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนพยายาม justice เนาะพยายามมีเหตุมีผลกับในเรื่องของการที่ต้อง balance สมดุลในเรื่องของความคิดก่อน อย่าเพิ่งที่จะแบบเหมือนคิดเอาว่าแบบ เขาไม่ชัดเจน เขาไม่รัก หรือเขาไม่ดีกับเรา หรือเขาไม่โอเคอะไรกับเราเนี่ยแปลว่าเขาไม่ชอบเรา อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นนะครับ ให้เราพยายามคิดในลักษณะของการที่เป็นในทางมุมบวกไปก่อน ให้โอกาสในการคิดในการตัดสินใจ มีไพ่ใบนี้อยู่ Ten of Will สิบ เหรียญมา แปลว่าเขายังมีความรู้สึกดีกับคุณนะครับ เพราะไพ่บอกว่ามันเป็นทางของเขาถูกไหม เพราะนี่เรากำลังดูว่าเขาคิดยังไง ถึงเขาจะยังดูไม่ค่อยชัดเจนในการตัดสินใจกับตัวคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักนะครับ การที่คุณมีปัญหากับเขา มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีความรู้สึกที่อาจจะดู ลังเลใจหรือมีความรู้สึกที่อาจจะยังไม่ตอบรับในสิ่งที่คุณนั้น ต้องการหรือ accept ทั้งหมดก็ได้ อันนี้ให้เราพยายามมองเป็นกลางไว้ก่อน justice เนาะ อย่างที่บอกว่ากึ่งกึ่งกลางกลางไว้ก่อน เราต้องพยายามคุยหรือพยายามดูสถานการณ์โดยการที่เราต้องสังเกตก่อนนะครับว่า พฤติกรรมของเขายังมีความรู้สึกดีกับตัวเรามากแค่ไหน หรือเขายังมีความรู้สึกแบบโอเคกับเรามากแค่ไหน หรือเขาเย็นชากับเรา อันเนี้ยเรายังคงต้องมาทบทวน ต้องมาคิด ต้องมาตกผลึกก่อนว่าตกลงแล้วเขายังมีความรู้สึกดีกับเราบ้างไหม อะไรแบบเนี้ย เราก็อย่าเพิ่งเข้าข้างตัวเองด้วยนะ เราต้องพยายามดูสถานการณ์ให้มันดูแบบโอเคกว่านี้ แล้วค่อยตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในลักษณะของไพ่ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนะครับ เขาคิดยังไงเพิ่มเติมกันบ้าง The High Priestess ตกลงมา ความไม่ชัดเจนมาสองใบนะครับ โอ้ Five of Swords นะครับ สองถ้วย โห ไพ่ค่อนข้างซ้ายจัดขวาจัดเลยนะครับ Lover ไพ่ใบสุดท้ายห้าเหรียญ โอ้ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ ปิดด้วย ใบนี้คือ Wheel of Fortune โอเค บอกเลยว่าตัดไม่ได้ขายไม่ขาดครับ บอกเลยนะ ชาวมีนลัคนามีนตอนนี้บอกเลยว่าภาวะอารมณ์ความรู้สึกของเขากำลังสับสนอยู่กับปัญหา อยู่กับความรู้สึกหรือกำลังมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับเป็นความรู้สึกที่มันแบบเขาเรียกไงดีล่ะ เหมือนกับว่าอึดอัดใจอะกับความรู้สึกมากๆเลย เพราะว่าเขาอะยังรักคุณนะ เท่าที่ดูเขายังรักคุณ ถามว่าทำไมถึงมั่นใจแบบนั้น สิบเหรียญมา สองถ้วยมานะ มันเป็นไพ่แค่ใบใดใบหนึ่งก็แปลว่าเขารักเราแล้วแหละ แปลว่าเขายังมีความรู้สึกดีกับเราอยู่แล้วนะ เพียงแต่บางครั้งเนี่ย การที่เขารักคุณ การที่เขาชอบคุณ การที่เขามีในเรื่องของสิ่งที่เขาอยากจะมีอนาคตกับคุณอยู่นะครับ สองถ้วยแปลว่าโซเมทเนาะ ส่วนสิบเหรียญแปลว่าความมั่นคง ความสุข ความสมหวัง สิ่งต่างๆเนี่ย เขายังคงปรารถนาที่อยากจะมีคุณเป็นคนคนนั้น หรือยังมีความรู้สึกที่ยังอยากจะให้คุณน่ะเป็นคนที่ใช่สำหรับตัวเขานะ ตามที่ไพ่บอกแบบนั้นเลย อิทธิพลของดาวพุธเนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนสุภะ สุภะแปลว่าความหวังใหม่ การเจริญเติบโต ความสุข ความสมหวัง หรืออะไรแบบเนี้ย มันเข้าไปอยู่ในเรือนนั้น แสดงว่าเขาต้องการสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว ไพ่กับ horasat ไทยบอกเหมือนกัน แต่ในสิ่งที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังตรงที่ว่าถึงเขาจะรักเรา ถึงเขาจะมีความรู้สึกดี ถึงเขาจะคาดหวังกับในเรื่องของความรู้สึกกับตัวคุณเนี่ย แต่คุณกับเขาเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดูมีปัญหาในเรื่องของสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวัง เพราะอะไรมีความขัดแย้งขึ้นมาถึงสองใบนะครับ ความคลุมเครือก็ขึ้นมาสองใบ นะ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีน ถ้าเป็นตัวคุณที่ไม่ชัดเจน คุณต้องพยายามเคลียร์สถานะตัวเองให้มันชัดเจนขึ้นมา แต่ถ้าเป็นทางเขาให้ตัวเขาเนี่ยค่อยๆเคลียร์ตัวเองนะครับ เพราะมันมี justice เขาจะต้องเคลียร์ตัวเองอยู่แล้วนะครับ แต่คุณต้องให้โอกาสเขาด้วยในการเคลียร์ตรงนี้ เพราะมีไพ่ The Justice Justice หมายถึงการแบบ ผดุงความยุติธรรมอยู่แล้วอะอะไรที่มันเป็นความถูกต้องอะมันก็ต้องย่อมมีหรือต้องเกิดอยู่แล้ว เพียงแต่ต้องให้เวลาแล้วก็ต้องให้โอกาสกันสามเหรียญคือการให้โอกาสนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้คุณกับเขากำลังมีความคิดที่ที่ความคิดไม่เหมือนกัน ไม่อยากใช้คำว่าแตกแยก แต่ให้ใช้คำว่าคิดส่วนทางกันนะครับกำลังมีขิงกันนะไพ่ใบนี้คือ Five of Swords Five of Swords แปลว่าอะไรครับ Five of Swords มันแปลว่ากำลังมีประเด็นและปัญหากันอยู่ กับความไม่เข้าใจความคิดทัศนคติ mindset ไม่ตรงกัน พูดง่ายๆคือเข้ากันไม่ได้ เคมีไม่เข้ากันในช่วงนี้ มันเลยทำให้ความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีประเด็นและปัญหา โดยเฉพาะในช่วงครึ่ง ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงครึ่งเดือนเนี่ยนะครับดาวอังคารทำมุมฉากกับดาวอาทิตย์เนี่ยแล้วอยู่ในภพปุตตะเนี่ยแปลว่าชาวมีนเนี่ยอาจจะต้องเหมือนกับว่าต้องลดในเรื่องของการใช้อารมณ์ลงมา เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ การที่ดาวอังคารอยู่ในภพเรือนอารมณ์เนี่ยมันเป็นพินทุบาทอยู่แล้ว แล้วตั้งฉากกับดาวอาทิตย์ที่อยู่ในภพเรือนมรณะ ใช้กำลังหรือใช้อารมณ์มากๆกับในเรื่องของการที่อยากจะทำให้ทุกอย่างมันจบ นะครับ คือพูดง่ายพยายามแบบแสดงความรุนแรงขึ้นมา เพื่อให้อยากจะให้ทุกอย่างมันจบ แต่บางครั้งการแสดงความรุนแรงมันอาจจะเป็นแบบ คือไงล่ะ ถ้าไม่ใช้ความรุนแรงนะคืออันนี้ไม่ได้สนับสนุนในการใช้ความรุนแรงนะครับ แต่ไพ่มันโชว์ขึ้นมา และในดวงชะตามันบอก คือความรุนแรงในที่นี้อาจจะพูดรุนแรง พูดไม่ถนอมน้ำใจ พูดแบบเหมือนตัดเยื่อใยอะไรแบบนี้มันก็เป็นไปได้ มันก็เลยอาจจะทำให้ความคิดในเรื่องของ คู่ของคุณนะกำลังเซนซิทีฟมากๆเลย กับในเรื่องของความรู้สึกก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะมีดาวเกตเนี่ยร่วมกับดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยว่าอ่อนไหวแล้วนะ เจอดาวเกตเข้าไปเนี่ยบอกเลยว่ามันไปไม่เป็นเลยนะครับ The High Priestess เกิดขึ้น The High Priestess นะครับมาพร้อมกับ Seven of Swords เนี่ยเหมือนเขาดูว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยพลังงานของความรู้สึกที่มีปัญหากันมี toxic ต่อกัน แต่ นะครับมันดูเหมือนกับว่า เขากำลังเพลี่ยงพล้ำกับความรู้สึกตรงที่ว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันดูไม่ชัดเจนมันดูไม่มีอนาคต แล้วก็มีไพ่ใบนี้ด้วยห้าเหรียญตกระกำลำบากเหลือเกินกับความสัมพันธ์ เพราะเขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงเพื่อ ทำให้คุณรู้หรือรับรู้ถึงความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะครับแบบนั้นเป็นต้นเขาอาจจะรักคุณเขาอาจจะชอบคุณเขาอาจจะมีความรู้สึกอยากไปกับคุณแต่ในใจของเขาอ่ะยังมีความรู้สึกที่มีความลังเลสงสัยอยู่กับความสัมพันธ์อยู่พอสมควรคุณต้องให้เวลาและคุณก็ต้องเคลียร์ความชัดเจนถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ไม่ชัดเจนแต่ถ้าเป็นฝ่ายที่เขาไม่ชัดเจนเราก็ควรที่จะให้เวลากับการที่เขาต้องเคลียร์ก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเพราะถ้าเกิดคุณเข้าไปในความสัมพันธ์ตอนนี้มันมีแต่จะเป็นปัญหากันมากขึ้นเพราะอะไรเพราะตอนนี้มันเป็นลักษณะของความรักที่มันดู toxic ต่างๆนะแต่ว่ามันจะผ่านไปได้ไหมผ่านได้เพราะมันมีไพ่ Justice นะครับกับไพ่ วงล้อแห่งโชคชะตาวงล้อแห่งโชคชะตาสังเกตดูว่ายาจกกับเศรษฐีนะอันนี้เปรียบเทียบให้เห็นเลยมันแปลว่าการเปลี่ยนผ่านนะครับถามว่ายาจกกับเศรษฐีเกี่ยวอะไรตามจริงมันแค่เป็นความเปรียบของไพ่ไพ่อยากจะบอกว่าการ transformation หรือการเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันต้องใช้เวลามันต้องใช้การพัฒนามันต้องใช้การเรียนรู้มันต้องใช้ความอดทนแล้วก็การให้ในเรื่องของความเป็น เขาเรียกว่าไงดีล่ะเหมือนกับให้อิสระในการคุยกันกับการที่จะต้องเอ่อค่อยเป็นค่อยไปนะครับประมาณนี้เพราะอะไรเพราะตอนนี้เขากับเรากำลังมีประเด็นกันมันไม่แปลกหรอกที่อีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนหรือมันรู้สึกว่าไปต่อไม่ได้มันก็มันคืออย่าว่าแต่เขาเลยคุณก็อาจจะคิดแบบนั้นนะเพราะคุณรู้สึกว่าเราสองคนเข้ากันไม่ได้แต่ตามจริงแล้วคุณสองคนรักกันคุณสองคนยังยังรักกันอยู่สองถ้วยปรากฏสิบเหรียญยังปรารถนาจุดมุ่งหมายเดียวกันแต่ความคิดไม่เหมือนกันน่ะ ถามว่าทำไมไม่เหมือนกันแน่นอนมันไม่เหมือนกันหรอกนะครับถ้าเหมือนกันคงไม่ทะเลาะกันคงไม่มีปัญหากันถูกไหมแต่ไอ้ที่มีปัญหากันเพราะอะไรเพราะอารมณ์เพราะความรู้สึกนะเพราะอะไรครับอีกอย่างหนึ่งรู้ไหมว่าทำไมชาวมีนเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวมีเป็น introvert ของดวงโลกเลยแหละแต่ว่าชาว คู่ของคุณเนี่ยเป็นชาวกันเป็นตัวแทนถึงจะไม่ใช่เอาถึงแม้คุณอาจจะบอกว่า คู่ของคุณไม่ได้เกิดลัคนากันไม่ได้เกิดราศีกันแต่เรือนชะตาของคู่ของชาวลัคนามีนทุกคนคือกันลักษณะนิสัยจะเหมือนกันถึงแม้จะไม่ใช่ราศีกันหรือลัคนากันแต่มันจะต้องเกี่ยวพันกับคำว่ากันเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะคนกันเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟและก็นอยกับความรู้สึกพอสมควรแต่เขายืนหยุดยืนหยัดอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงแต่ชาวมีนลัคนามีนจะยืนหยัดอยู่ในโลกของความเป็น เขาเรียกไงดีล่ะถ้าเป็นสมัยใหม่เขาก็เรียกว่าเมตาเวิร์สนะก็คือหมายถึงว่าจินตนาการเออเป็นในเรื่องของจินตนาการหรือว่าในเรื่องของความคิดที่อาจจะไม่ใช่ real เหมือนความเหมือนกันนะกันเนี่ยบอกเลยนะครับว่าถ้าเราบอกทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ต้นน่ะเขายอมรับได้ตั้งแต่แรกนะแต่มาบอกเอาทีหลังบางทีเขาก็รับไม่ได้นะครับไม่ได้แปลว่าชาวกันแบบไม่ใช่ว่าแบบคู่ของคุณจะเป็นคนที่รับความจริงได้ทั้งหมดหมายความว่าพื้นฐานเนี่ยเขาเป็นคนรับความจริงอยู่แล้วแปลว่าอะไรที่มันจริงมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะแล้วก็รับรู้มาตลอดเนี่ยเขาโอเค เขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้แบบไม่ไม่พอใจอะไรเลยแต่สิ่งที่เขาไม่พอใจคือบางครั้งอ่ะความรู้สึกที่มันไม่ชัดเจนแล้วมันทีมันเคลียร์ไม่ได้เนี่ยนะครับคู่ของคุณจะค่อนข้างน้อยแล้วก็เซนซิทีฟง่ายนี่คือจุดอ่อนของคู่ของคุณคุณต้องพยายามเติมเต็มความรู้สึกความมั่นใจให้กับตัวเขาเพราะบางครั้งเนี่ยเรา introvert เราก็เขาก็อาจจะเขาอาจจะรู้นะว่าคุณเป็น introvert แต่เขาอาจจะยังแบบ ไม่แน่ใจอะนะครับกับความรู้สึกนั้นมันก็เลยทำให้คุณนะต้องแสดงออกถึงในเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่านี้ไพ่ lover lover แปลว่าคุณต้องพยายามตัวติดกับเขามากขึ้นหน่อยสร้างความมั่นใจให้กับเขาหน่อยเพื่อให้เขามีความรู้สึกว่า เขายังได้รับความ treat อ่า treat ปฏิบัติกับสิ่งที่เขาต้องการได้มันก็จะทำให้เขามั่นใจในสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขายังรักคุณเขายังมั่นคงกับตัวคุณเพียงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้เวลานะมันถึงจะกลับมามีโอกาสแนวโน้มทิศทางของการเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งแบบนี้เป็นต้นนะครับโอกาสของความสัมพันธ์ยังพอไปได้ขอให้ชาวมีนและก็ลัคนามีนพยายามระงับในเรื่องของอารมณ์ลงนิดนึงสำหรับใครที่มีประเด็นและปัญหาในเรื่องของอารมณ์แต่ใครไม่มีก็ไม่ต้องเดือดร้อนนะครับผมบอกคนที่เขามีอารมณ์ความรู้สึกที่แบบรุนแรงหรือมีความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจถ้าคุณรับรู้ให้คุณพยายาม drop ลงมาแล้วลองพยายามเข้าหาเขาโดยการที่ปฏิบัติต่อเขาโดยการที่แบบว่าแสดงความรักที่มีต่อเขามากขึ้นและเขาจะมีความรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นและทำให้ความสัมพันธ์นั้นตึงเครียดนั้นค่อยๆผ่อนคลายแล้วกลับมามีโอกาสดีๆ คอมมิตเมนต์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ฝากสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนด้วยสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับและถ้าเกิดใครต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้เป็นดวงของคุณต้องดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่boopayaนะครับฝากไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ